สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับพวกเรานะครับในรายการทนายหน้าใสทนายรุ่นใหม่รองภัยสังคมนะครับกับผมอาจารย์พีทพิรพัฒน์ฝอยทองครับ
ครับผมอาจารย์ไมค์สิงหพลพลสิงห์ครับ
ครับพบกับพวกเรานะครับเป็นประจำนะครับทุกวันจันทร์นะครับเวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาทางช่อง Komchadluek tv นะฮะวันนี้เราก็มีสาระดีๆที่จะมาฝากท่านผู้ชมเป็นประจำเช่นเคยนะครับแล้วในช่วงท้ายเบรกแรกใช่ไหมอาจารย์มา
ครับ ก็ประมาณสัก
ครับ
บ่าย2 โมง 20 ถึง 25เนี่ยนะประมาณนั้นนะครับถ้าเกิดจบข่าวเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถโทรมาสอบถามปัญหาข้อกฎหมายได้เลยนะครับที่เบอร์นะครับ023383837ถึง9นะครับอันนี้ประมาณบ่าย
ครับ ครับ
2:20 เป็นต้นไป
ครับ
นะครับ
นะครับแล้วท่านผู้ชมก็สามารถชมรายการย้อนหลังของพวกเราได้นะครับตอนนี้ก็ดูได้ที่ www นะครับ Komchadluek.net นะครับหรือเข้าไปที่แอปพลิเคชันนะครับ
ใช่
Komchadluek tv เนี่ยใน iPhone iPad อะไรพวกนี้มีหมด
ก็จะมี
นะ
สามารถเข้าไปดูรายการย้อนหลังได้
ใช่
คือทุกรายการของช่อง Komchadluek tv เลยนะครับแต่เกิดเป็นรายการของเราก็กดในคำว่าทนายหน้าใสก็สามารถดูเกี่ยวกับปัญหาข้อกฎหมายเกี่ยวกับข่าวกฎหมายที่นำมาวิเคราะห์ให้เป็นรายสัปดาห์นั่นเอง
ครับ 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 ครับ
นะครับ
วันนี้เราก็มีข่าวหลายข่าวนะครับที่เป็นประเด็นร้อนในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ครับ
มาสรุปแล้วบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีประเด็นข้อกฎหมายที่มันแตกต่างนะหลายสื่ออาจจะไม่ได้พูดถึงเท่าไหร่
เอาเป็นว่าเรามาพูดกันอีกมุมหนึ่งนั่นเองนะบางทีในรายละเอียดของข่าวเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยจะได้รับชมรับฟังมาจากหลายสื่อแล้วแต่วันนี้เราเอาสิ่งที่เป็นข่าวต่างๆมาวิเคราะห์ในข้อกฎหมาย
ครับ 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 ครับ
ในมุมของนักกฎหมายว่าจริงๆแล้วในมุมทางกฎหมายนั้นเป็นอย่างไร
ครับ
ครับ
มาดูที่ข่าวแรกนะฮะที่ข่าวดังเลยนะครับก็คือดาราสาววัยรุ่นท่านหนึ่งนะครับจากละครซีรีส์ยอดฮิตนะฮะทางช่องเคเบิลนะครับจำไม่เคยดูไหม
ครับ เคยครับเคยดูครับเคยดูครับพอดีว่า
ครับ
มีน้องๆหลายคนก็
ครับ
มาติดตาม
ครับ
แฟนเพจของผมอยู่เหมือนกันนะครับแล้วผมก็ติดตามแฟนเพจของน้องเขาด้วย
รู้สึกว่าอันนึงนะรู้สึกว่าเด็กที่เล่นในเรื่องนี้ก็เป็นลูกศิษย์พวกเราด้วยนี่อาจารย์ไมค์ใช่ไหม
ใช่ นั่นแหละใช่ครับ
โอเคนะครับก็คือในเรื่องนี้เนี่ยครับก็มีดาราสาววัยรุ่นท่านหนึ่งเนี่ยนะครับปรากฏว่ามีภาพนะฮะเป็นการใครเขาบอกว่าเป็นการเสพยาเสพติดยาไอซ์อาจารย์ไมค์
แต่บางข่าวบอกว่าตัดต่อนะอาจารย์พีท
ครับ อันนี้เราก็ไม่รู้แต่ครั้งแรกผมดูรูปผมก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นยาไอซ์ผมก็นึกว่าดูดน้ำ <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรเพราะอันนี้มันเป็นอุปกรณ์ทางการเสพยาเนี่ยถ้าใครไม่เคยคุ้นเคยเนี่ยก็ไม่รู้จักนะ
อ๋อครับ ใช่ครับ
จริงๆถ้าไม่ออกข่าวเนี่ยเขาก็ไม่มีได้ด้วย
แต่ในส่วนที่ผมดูเนี่ยผมพอรู้นะฮะ
อาจารย์ไมค์เคยทำงานนี่
ใช่เพราะผมเคยทำงานเกี่ยวกับการปราบปรามยาเสพติดมาเห็นภาพเนี่ย
ครับ
พอ คือทราบได้ครับว่ากรณีนี้เป็นกรณีที่เกี่ยวกับการเสพยา
ครับ
นะครับ
แต่ทีแรกตอนแรกก็เขาก็บอกว่าอาจจะเป็นในเรื่องของเป็นภาพตัดต่อ
ครับ
หรือเป็นภาพในฉากในละครเพราะเรื่องนี้เนี่ย
ใช่
ก็มีฉากที่ค่อนข้างรุนแรงอย่างเงี้ยปรากฏอยู่เหมือนกันใช่ไหมอาจารย์มาทีนี้เนี่ยนะครับพอปรากฏข่าวออกมาเนี่ยโอเคหลายคนก็ไปสนใจประเด็นว่าตกลงจริงไม่จริง
ครับ
หรือหลายคนก็สนใจว่าเอ๊ะคุณพ่อเนี่ยออกมายอมรับ
เออ
อ๋อดีมาก
เออ
ก็บอกว่า
ก็คือในกระแสในสื่อเนี่ยคือบอกว่าการที่คุณพ่อมายอมรับเนี่ยก็ดีนะ
ครับ ครับ ครับ
ครับแต่พอหลังจากนั้นมานิดนึง
ก็มีรัฐมนตรีท่านหนึ่งนะครับออกมาให้ข่าวว่าหลานผมไม่ผิด
ครับ ครับ
จริงๆไม่รู้ใครผิดอาจจะเป็นไอ้ปื๊ดก็ได้นะอาจารย์ไมค์อันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นรัฐมนตรีท่านไหนนะ
ครับ
ผมไม่ขอพาดพิง
ครับ
แต่วันนี้ประเด็นที่เราจะมาพูดกันนะครับอาจารย์ไมค์เอาอย่างนี้ดีกว่า
ไม่ใช่ประเด็นตรงนั้นว่าผิดไม่ผิด
ไม่ผิดไม่ผิดอันนั้นเราไม่รู้
ไม่ใช่ประเด็นว่าจริงไม่จริง
ครับ
ไม่ใช่ประเด็นว่าพ่อจะยอมรับแล้วรัฐมนตรีบอกว่าไม่ใช่หรือยังไงเราไม่พูดเรื่องนี้แต่เราจะมามองอีกมุมหนึ่ง
ครับ ครับหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะเพราะเขาเป็นดาราหรือเปล่านะครับทำให้ เลขาธิการปปสใช่ไหมอาจารย์ไมค์ที่เขาบอกว่าโอเคจะเอาดาราท่านเนี้ยไปเป็นพรีเซนเตอร์ ทีนี้ก็เลยถามว่าแล้วถ้าเป็นลูกตาสีตาสาอย่างอาจารย์ไมค์อย่างเงี้ยอย่างผมอย่างเงี้ยเหมือนกันเนี่ย
ครับ อืม
นะปรากฏว่ามีภาพเสพยาหรือไปเสพยาสักครั้งหนึ่งขึ้นมาเนี่ย
อืม
ถ้าโดนจับแล้วเนี่ยโอ้ติดคุกหัวโตเลยหรือเปล่าทันทีหรือเปล่า
ใช่ จะมีโอกาสไปเป็นพรีเซนเตอร์ได้ไหม
นะ ครับ
หรือว่าจะไม่ต้องติดคุกได้ไหม นั่นเอง
นะครับ
เนี่ยอันเนี้ยกระแสสังคมเนี่ยรู้สึกเขาเรียกว่า
ไม่เป็นธรรม
รู้สึกไม่เป็นธรรมรู้สึกกังวลใจนะ
ครับ
ว่าการที่เป็นแบบนี้เป็นเพราะเป็นดาราหรือเปล่าหรือว่ารู้จักใครบางคนใหญ่ๆโตๆหรือเปล่า
ครับ ครับ
กันเนี้ยอาจารย์พิชมาไขข้อข้องใจให้ฟัง
ทีนี้เรื่องนี้นะครับอันนี้ก็คือให้เป็นเกร็ดความรู้แก่ท่านผู้ชมเลยนะครับถ้าท่านผู้ชมนะครับถ้ามีลูกหลานเนี่ยไปเกี่ยวข้องเราไม่ได้ส่งเสริมนะแต่บอกว่าถ้ามันเกี่ยวข้องเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันมีพระราชบัญญัติตัวหนึ่งนะครับเกิดพระราชบัญญัติเนี้ยเมื่อปี 2545 นะจริงๆคือเป็นนโยบายจากรัฐบาลพรรคหนึ่งมาก่อนอาจารย์ไมค์
ครับ
ก็เป็นชุดเดียวกับเอาว่าเป็นพรรคเดียวกับรัฐบาลปัจจุบันนี้แล้วกันแต่เป็นก่อนที่จะโดนยุบนะ
ครับ อ่า
เขาออกนโยบายมาคือพระราชบัญญัติฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด ถ้าสมัยนั้นเนี่ยอาจารย์ไมค์พอจำได้เนี่ยนะครับเขาจะบอกเลยว่าเขาบอกว่าให้ผู้เสพเนี่ยถือว่าเป็นผู้ป่วย
อืม ครับ
จริงๆถามว่าไม่ใช่ว่าพอเกิดเหตุขึ้นมาตรงนั้นแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าไอ้กฎหมายเนี่ยล้มเลิกไปกฎหมายยังอยู่ครับ
ครับ
เพียงแต่คนหลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้และอาจจะไม่ได้มาพูดถึงนะครับจริงๆในมาตรา 19 ของพระราชบัญญัติฉบับนี้บอกว่าผู้ใดต้องหาว่ากระทำความผิดฐานเสพยาเสพติดนะครับเสพและมีไว้ในครอบครองนะครับเพื่อจำหน่ายหรือเสพและจำหน่ายยาเสพติดตามลักษณะชนิดประเภทและปริมาณตามที่กำหนดในกฎกระทรวง คือนี้ต้องไปดูกฎกระทรวงด้วยว่ายา
ครับ ก็คือไม่เอาง่ายๆว่าไม่เยอะอะครับ
ไม่เยอะ
ไม่เยอะเพราะถ้าเกิดเยอะนี่มันจะเป็นเพื่อจำหน่ายแล้ว
ครับ ครับ
นะครับ
เขาบอกว่าถ้าไม่ปรากฏว่าต้องหาอยู่หรืออยู่ในระหว่างดำเนินคดีอื่นนะครับซึ่งมีความผิดที่มีโทษจำคุกหรืออยู่ในระหว่างรับโทษจำคุกตามพิพากษาของศาลนะครับก็บอกว่าภายใน 48 ชั่วโมงเนี่ยนะครับให้พนักงานสอบสวนนะนำผู้ต้องหาเนี่ยไปศาลภายใน 48 ชั่วโมงเพื่อให้ศาลพิจารณามีคำสั่งส่งตัวผู้นั้นไปตรวจพิสูจน์การเสพหรือติดยาเสพติด นะครับเว้นแต่มีเหตุสุดวิสัยหรือมีเหตุจำเป็นอย่างอื่นที่เกิดจากผู้ต้องหานั้นเองนะครับหรือจากพฤติการที่เปลี่ยนไปนะ และในการดำเนินการเนี่ยถ้าผู้มีอายุไม่ถึง 18 ปีบริบูรณ์นะครับ ให้รีบส่งเนี่ยไม่คิดจาก 48 เนี่ยถ้าอายุไม่ถึง 18 เนี่ยให้รีบส่งภายใน 24 ชั่วโมงเลย
ครับ
นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับในระหว่างการตรวจพิสูจน์เนี่ยก็คืออาจจะมีศาลอาจจะแจ้งอนุกรรมการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้เสพยาเสพติดทราบนะครับแล้วก็ส่งตัวไปนะครับเพื่อตรวจพิสูจน์ฟื้นฟูสมรรถภาพหรือควบคุมอย่างหนึ่งอย่างใดตามกฎหมายฉบับนี้ ก็สรุปเอาง่ายๆไม่ต้องไปสนใจนะคือง่ายๆเลยว่าถ้านะครับเสพยาในปริมาณที่ไม่มากนะครับจริงๆแล้วเนี่ยคือกฎหมายเราเนี่ยไม่ได้ต้องการเอาทุกคนติดคุกแน่จันไหม
อืม
ทุกวันนี้คุกมันล้นอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแต่เราต้องการมองว่าคนไหนเนี่ย
ที่สามารถจะปรับปรุงหรือฟื้นฟูได้
ครับ
ครับ
ก็จะส่งเข้าไปนะครับให้มีการปรับปรุงเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูนะหรืออย่างอดีตนักร้องชื่อดังเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
จำได้ไหม
จำได้จำได้ครับจำได้
ล็อกเกอร์ชื่อดังอ่ะอันนั้นก็เหมือนกันหลายคนก็บอกเอ๊ะพวกนี้เป็นดาราดังหรือเปล่าทำไมไม่ติดคุก
ใช่
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ทุกท่านเนี่ยก็มีสิทธิ์ตามกฎหมายฉบับนี้เหมือนกันนะ ก็ให้ทนายความหรืออะไรเนี่ยก็ร้องขอไปตามอันนี้ก็ได้ว่า
ครับ
แต่ยกเว้นแต่ถ้าปริมาณมากนะอาจารย์ไมค์มียาบ้ามาล้านเม็ดอาจารย์ไมค์บอกผมขอไปฟื้นฟู
ถ้าเป็น อันนี้ไม่ได้เพราะอันนี้มันเป็นกรณีที่เพื่อจำหน่าย
อันนี้ไม่ได้ ครับอย่างนี้ล้านเม็ดนี้เป็นไงอาจารย์ไมค์ประหารสถานเดียว
นะครับ ประหารใช่ประหารชีวิต
นะครับเพราะปัจจุบันนี้คือยาเสพติดเนี่ยคือเขาพยายามแยกนะผู้เสพเล็กๆน้อยๆเนี่ยอาจจะถือว่าเป็นผู้ป่วยได้
ครับ
แต่ถ้าผู้จำหน่ายสมัยก่อนเขาบอกว่าผู้เสพตายคนขายติดคุกเขาบอกว่าคนพ่อบอกติดคุกหลายคนบอกไม่เป็นไรติดคุกแต่มีเงินใช้
อืม
ตอนหลังกฎหมายเปลี่ยน
ยัง คือยังพอออกจากคุกยังสามารถใช้เงินได้
ใช่
นะปัจจุบันก็เลยว่ากรณีถ้าเกิดว่าเป็นเยอะๆงั้นก็ประหารชีวิต 2ในกรณีทรัพย์สินก็ยึดทรัพย์ด้วยนั่นเอง
ครับ ครับ
นะครับ
แต่ยึดทรัพย์นี่เป็นมาตรการที่ดีนะอาจารย์ไมค์
เป็นมาตรการที่ดีใช่เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขามองว่ากลุ่มคนที่กระทำความผิดเกี่ยวกับการซื้อขายยาเสพติดเนี่ยนะหรือการจำหน่ายยาเสพติดเนี่ยก็เพื่อต้องการเงินเยอะๆดังนั้นถ้าเกิดว่าจะตัดวงจรตรงนี้ได้ก็ต้องยึดทรัพย์ให้ตกเป็นของแผ่นดินนั่นเองนะครับ
ครับ ครับ นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ที่เรามาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับว่าถ้าเกิดเคสอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยนะเราไม่ต้องไปตามกระแสสังคมมากเขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยตั้งแต่มีโลกไซเบอร์นะอาจารย์ไมค์
ครับ
โลกไซเบอร์เนี่ยกลายเป็นบอกว่านอกจากมีสื่อกระแสหลักแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยก็เป็นเจ้าของสื่อได้อาจารย์ไมค์เป็นเจ้าของ Facebook อันหนึ่งอาจารย์ไมค์ก็เป็นเจ้าของสื่อได้เหมือนกัน
ครับ
ที่สำคัญไม่พอ แต่ละคนยังเป็นผู้พิพากษาอีกด้วยอาจารย์ไม
อืมใช่
มากัดตัดสินกันก่อนแล้ว
ก็ถ้าเกิดเห็นภาพเห็นอะไรขึ้นไปในสื่อพวกนี้ไม่ว่าจะเป็น Facebook อะไรต่างๆ
ยัง ครับ ครับ อืม
ตัดสินกันเรียบร้อยครับกระแสสังคมคือตัดสินเรียบร้อยแล้ว
จบเลย ครับ
นะครับ
อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับให้เรานี่ต้องให้รู้จริงนะกฎหมายเนี่ยจริงๆมันมีหลายฉบับมีเยอะแยะเลยนะครับ อ่ะมาข่าวต่อมากันบ้างอาจารย์ไมค์
ครับ
อันนี้ก็บอกแล้วอันนี้เราก็มีประเด็นใหม่ๆเหมือนกันใช่ไหมอาจารย์ไมค์ในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับที่รุนแรงนะอาจารย์ไมค์ปกติรถชนเนี่ยคนเสียชีวิตไม่มากนะ
ครับ อืม
ไม่ใช่พวกเครื่องบินตกเรือล่มหรือรถไฟชนกันนะแต่อันนี้เนี่ยอุบัติเหตุรถทัวร์นะครับสาย101ที่เกิดอุบัติเหตุที่แก่งคอย
ครับ ใช่ที่อำเภอแก่งคอยนั่นเองอันนี้มีคนเสียชีวิตถึง19คนและบาดเจ็บถึง23คน
อ่ะ เป็นยังไงบ้างอาจารย์ไมค์ ครับ
นะครับก็อันนั้นก็เป็นข่าว ที่ดังกันแล้วล่ะทุกคนก็รู้แล้วครับ
อืมทราบข้อเท็จจริง
ทราบข้อเท็จจริงแล้วครับแต่ตอนนี้ก็คือมีประเด็นเกี่ยวกับ
ครับ
เรื่องความปลอดภัยนะครับอย่างเช่นว่า
ครับ
เวลาพอเกิดไฟไหม้แล้วเนี่ย ช่องที่สามารถจะออกมาได้อย่างเงี้ย
ครับ
ประตูหนีไฟหรือช่องฉุกเฉินอย่างเงี้ย
อืม
ไม่สะดวก นะมีอุปกรณ์ในการดับเพลิงแต่ก็
ไม่ได้เอามาใช้
ไม่ได้ใช้หรือไม่ก็อาจจะใช้ไม่เป็น
ใช้ไม่เป็น <laughs> นี่สำคัญมากเลยนะอาจารย์ไมค์มีแต่ใช้ไม่เป็นนี่อันนี้น่าเสียใจมาก
นั่นเอง ครับ ครับเนี่ยครับครั้งนี้จากที่ว่าเหตุครั้งนี้คือความจริงไม่น่า
ครับ
จะเสียชีวิตเยอะขนาดนี้หรือแรงขนาดนี้
รุนแรงขนาดนี้ ครับ
นะครับเพราะว่าหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ย ผ่านไปตั้งประมาณ10นาทีนะครับ
10-20 นาทีเลยนะเท่าที่ทราบนี่คือบางคนเนี่ยที่เสียชีวิตเนี่ยก่อนเสียชีวิตเนี่ยยังโทรออกมาคุยกับญาติพี่น้องข้างนอกเลย
10 ถึง20นาที ยังโทรมาเลยว่าปลอดภัยนะ
อ่า
หรือบาดเจ็บแค่เล็กน้อยนะแต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นพอเกิดไฟไหม้ขึ้นมาออกมาไม่ทัน
ครับ ครับ
นะครับคราวนี้ทางรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมเนี่ยก็เลยจะเริ่มมีมาตรการใหม่ที่ใช้กับรถขนส่งสาธารณะ
อ่า ผมรู้อาจารย์ไมค์นโยบายใหม่เนี่ยรัฐมนตรีทุกท่านเลยเนี่ยผมรู้เลยพอเกิดเหตุอย่างเงี้ยเขาจะมีนโยบายอะไรรู้ไหมอาจารย์ไมค์
วัว
วัวหายล้อมคอกครับอาจารย์ไมค์ออกมาทุกรัฐบาลเหมือนกันนะอาจารย์ไมค์
นโยบายวัว ครับ เอาเถอะครับแต่ว่าถึงจะล้อมก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
อ่า ดีครับดี
ถูกไหมอย่างน้อยมีมาตรการก็ยังดีดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะครับก็ในอนาคตเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ที่นั่งรถประจำทางรถทัวร์เนี่ย
ครับ
อาจจะได้ความรู้สึกเหมือนกับนั่งเครื่องบินนะ
โอ้ยจันไมค์เขามีมานานแล้วเดี๋ยวนี้ใช่ไหมเคยเห็นไหม
ครับ
บางบริษัทอะขึ้นมาเนี่ยเป็นแอร์โฮสเตสเดินถือกระเป๋า
เป็นบัส โฮสเตส
บัตรโฮสเตส
ครับ
จันไมค์เคยกลับต่างจังหวัดบ่อยๆนี่น่าจะเคย
มีแต่ส่วนใหญ่จะเป็นการแนะนำ
มี ครับ
บริษัทตัวเองซะมากกว่า
เอาเหรอครับผมก็ไม่ค่อยทราบอันนี้
ใช่ แต่ไม่ได้บอกถึงการใช้อุปกรณ์นะ ไม่ได้บอกถึงทางหนีไฟนะ
อืม
ไม่ได้มีคู่มือติดไว้กับรถเหมือนกับเครื่องบินนะ
อืมครับ
เหมือนถ้าเกิดเราขึ้นเครื่องบินเนี่ยหนึ่งโอเคแนะนำสายการบินของตัวเองแล้ว
ครับ
หลังจากนั้นก็จะมีการแนะนำ วิธีการที่ให้เกิดความปลอดภัยในการใช้ในการโดยสาร
อืม
นะครับว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ต้องทำยังไงมีทางออกตรงไหนมีอุปกรณ์อะไรที่สามารถช่วยเหลือชีวิตได้บ้าง
ครับ
นี่ในอนาคต
แต่เดี๋ยวนี้บางทีผมไม่ค่อยชอบเลยอาจารย์ไมค์
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยมีแอร์มาแนะนำเป็นๆเดี๋ยวนี้อัดวิดีโอมาให้เราดูไม่เห็นภาพแอร์มาทำท่าให้ดูแบบนั้นแล้วอาจารย์ไมค์
ครับ ครับ ครับ
ครับ
แต่นี่แหละครับเป็นข้อพึงระวังว่า
เออ
เวลาขึ้นไปเนี่ย
ครับ
อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกเวลานะอาจารย์พีทดังนั้นพอขึ้นไปแล้วเนี่ยควรจะฟังอ่ะ
ใช่ ครับ
นะถึงจะขึ้นบ่อยขนาดไหน